สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้ค่ะ เรามาประเดิมข่าวแรกกับข่าวของคลิปเด็กแว้นเฮี้ยนนะคะ จากกรณีที่นายณัฐวุฒิเฉลิมภาคค่ะ อายุ 18 ปี หรือว่านายนิวนะคะ ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ และญาติได้นำศพมาบำเพ็ญกุศลนะคะ ที่วัดกล้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จนกระทั่งวันที่ 6 กันยายน ก่อนพิธีฌาปนกิจศพค่ะ พี่ชายของผู้ตายได้นำรถจักรยานยนต์คันโปรดของนายนิวนะคะ มาสตาร์ทเครื่องไว้ที่หน้าเมรุค่ะ ซึ่งพี่ชายเองได้จุดธูปบอกให้นายนิวขึ้นมาขี่รถเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ และเมื่อสิ้นเสียงของพี่ชาย จู่ๆรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะคะ ก็เกิดอาการแปลกๆ มีการเร่งเครื่องเองนะคะ ได้เป็นจังหวะและโยกตัวไปมาคล้ายมีคนขี่ค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวในวงการบันเทิงบ้านเรากันดีกว่าค่ะ ถ้าไม่เลิศไม่แพงนะคะ ก็คงจะไม่ใช่ซุปตาที่ฆ่าไม่ตายอย่างสาวอ้ำพัชราภาเป็นแน่ เพราะล่าสุดนะคะ สาวอ้ำได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ โชว์แป้งตลับนะคะ ประดับเพชรราคาเบาๆ 35 ล้านบาทค่ะ โดยแป้งพาวเดอร์ตลับนี้นะคะ เจ้าของเป็นคนไทยก็คือมิสทีนของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้สาวอ้ำเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ โดยแป้งพาวเดอร์ตลับนี้เป็นแป้งตลับนะคะ ที่แพงที่สุดในโลกเลย ประกอบด้วยเพชรจำนวนทั้งหมด 333 เม็ดทีเดียว โดยมีเพชรเม็ดใหญ่น้ำงามสีขาวบริสุทธิ์นะคะ น้ำหนัก 10.80 กะรัตค่ะ นับว่าเป็นขนาดที่หาได้ยากมากๆเลยทีเดียวค่ะ
จะมีเพียง 5 เม็ดเท่านั้นจาก 1 ล้านเม็ดที่ขุดพบในหนึ่งครั้ง ยิ่งกว่านั้น ตลับแป้งที่จะนำมาฝังเพชรนี้ทำจากทองคำขาวที่ได้รับการออกแบบโดยดีไซเนอร์ชั้นนำ หล่อขึ้นอย่างพิถีพิถันพร้อมค่อยๆฝังเพชรทีละเม็ดอย่างประณีตทุกขั้นตอน โดยช่างฝีมือระดับโลกที่สำคัญและน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าของแป้งตลับเพชรนี้เป็นคนไทย
ท่าทางจะสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มเจเจตรินค่ะ กับด้านดารานักแสดงสาวพลอยเชอร์มานนะคะ เพราะถึงขนาดที่หนุ่มเจเจตรินค่ะ ออกตัวปกป้องสาวพลอยกลางเวทีคอนเสิร์ต และฝากเหน็บถึง organizer คู่กรณีของดาราสาวนะคะว่าไม่ต้องติดต่อจ้างตนไปออกงานใดๆทั้งสิ้นแล้ว เนื่องจากยังไงก็ไม่รับงานจาก organizer ดังกล่าวค่ะ แล้ววันนี้น้องพลอยนะคะก็ขึ้นมาบนเวทีอย่างนี้ไม่มีอะไรติดค้างแล้วนะ วันนี้พลอยมาฟรีนะครับ เราไม่ได้จ้างพลอยมาทำงาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาตรวจสอบเรื่องค่าตัวพลอยนะครับ ก็เข้าใจนะคะว่าสนิทสนมกัน แต่ออกมาเหน็บกันแบบนี้ระวังตัวหน่อยก็ดีนะคะหนุ่มเจ งานเข้ากันอีกแล้วค่ะ เมื่อมีข่าวเมาท์มอยมาว่านักร้องหนุ่มชื่อดังนะคะทำผู้จัดการส่วนตัวท้อง 3 เดือน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็มีนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างหนุ่มโดมปกรณ์ลำค่ะ เข้าข่ายร่วมอยู่ด้วย งานนี้หนุ่มโดมนะคะเลยออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนค่ะ ว่าเขามีผู้จัดการส่วนตัวเป็นผู้ชายนะคะ งานนี้ถ้าท้องก็คงจะเยี่ยมเลย และตัวของเขาเองก็ไม่เคยมีพฤติกรรมนะคะ ที่จะไปยุ่งเกี่ยวหรือเป็นแฟนกับเพื่อนร่วมงานเลยในชีวิตค่ะ ประเภทที่ว่ารักกันในกอง หรือว่ารักกับเพื่อนร่วมงานผู้จัดการ หรือว่าเป็น PR นั้น อันนั้นไม่ใช่หนุ่มโดมแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ที่มีข่าวทำผู้จัดการท้องสำหรับกรณีของหนุ่มตูนบอดี้สแลมค่ะ ที่ถูกพาดพิงเข้าข่ายรวมอยู่ด้วย งานนี้สาวก้อยรัชวินนะคะ ดารานักแสดงแฟนสาวของหนุ่มตูน เลยออกมาตอบข้อซักถามถึงกรณีดังกล่าวค่ะ โดยสาวก้อยนะคะ เปิดเผยว่าดูท่าทางจะเป็นข่าวใหญ่มากเลยทีเดียว แต่ว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะเพราะตัวก้อยเองนั้นรู้จักกับผู้จัดการส่วนตัวของพี่ตูนเป็นอย่างดีค่ะ โดยส่วนตัวแล้วก้อยรู้จักพี่ตูนดีว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ที่เป็นสาเหตุนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าผู้จัดการของพี่ตูนตอนนี้กำลังตั้งท้องกับแฟนอยู่ค่ะ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะคะ พอได้ฟังข่าวแล้วก็รู้สึกตลกมากเลย แต่ก็รู้ทันทีค่ะว่าไม่ใช่เรื่องจริง เพราะพี่ตูนเป็นคนดีคงไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะ เรามาปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ กับข่าวของดารานักแสดงชื่อดังค่ะ ที่ไปโด่งดังและโกอินเตอร์อยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ ด้วยการไปเล่นหนังที่บอลลีวูดนะคะ จนทำให้คนได้รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วสำหรับสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวแอนชัยยาค่ะ ล่าสุดสาวแอนมาอวดภาพชุดสุดเซ็กซี่ของเธอนะคะ ในชุดทูพีซที่กำลังเต้นฮัชชาค่ะ งานนี้นะคะ ยกกองมาถ่ายทำกันที่บ้านเราเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมเธอถึงได้โด่งดังขนาดนี้ เพราะเนื้อนมที่ดูแน่นตามสไตล์นางเอกอินเดียนั่นเองค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าเป็นเพียงแค่ความคิดค่ะ เรามาซุบซิบกันดีกว่า แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ